โทรศัพท์เครื่องหนึ่งก็ลืมไว้อยู่หม้องเฮ็ดงานแหม เอาไปไสเหรอ คือบ่เห็นคอมเมนต์ <laughs> มอน ฮัลโหลพี่สุมน thank you thank you มน วันนี้พี่จะทำยำวุ้นเส้น แกะกุ้งก่อน ขอบใจเด้อเพื่อน แนวนอน ก็จะงงๆ ใช่ไหม อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ลองเบิ่ง เพราะว่าเขาบอก เพราะว่าอยากได้คลิปแหม เพราะมันบ่มี มันบ่ค่อยมีคลิปลงนำเขาแหม เฮ็ดตัวนี้ก็สิได้คลิป 5 นาทีแบบไฮไลท์อะนะ ถ้าเฮ็ดแนวตั้งมันก็สิได้แต่ช็อต เพราะว่าเฮ็ดเอาคลิปแหม ตา love you เอาไปใส่แล้ว ให้ประแจตากัน ตาขอบใจตา มา บ่เห็นนะ บ่เห็นหน้าคนก็ซ่างหั้นเนาะ เฮ็ดหลายๆ เอาไว้ไปกิน ห่อไปกินมื้ออื่นนำ น้องทิพย์ สวัสดีน้องทิพย์ น้องทิพย์คือบ่ทันนอน บ่เมื่อยบ่ เฮ้ย น้องทิพย์ไม่เหนื่อยเหรอ ไปถึงเมืองไทยแล้วก็ไม่พักผ่อน สวัสดีทุกคนค่ะ จากน้องทิพย์เนาะ น้องทิพย์ไปเมืองไทยสองรอบสามรอบแล้ว พี่ยังไม่ได้ไปสักรอบเลย นอนไม่หลับค่ะ อ๋อ ชินกับ ยังชินเวลาทางนี้เนาะ เดี๋ยวทีนี้ตอนขากลับมานี่ก็ปัดซีน ชินเวลาเมืองไทยได้ปะทีนี่ ก็รอปรับตัวเนาะ ขอบใจนะน้องทิพย์ พี่ก็บ่ค่อยได้ไปหาน้องทิพย์เลยช่วง พี่เฮ็ดงานหลายแม่ทิพย์ มีเวลากับขึ้นไลฟ์เจ้าของจั่งซี้ เบิ่งแหน่ขนาดมื้อนี้ดึกแล้วเด้ทิพย์เห็นบ่อยู่นี่น้องทิพย์ก็ดึกนะวันนี้ ดึกอยู่จักทุ่มแล้วเหรอบอกว่าดึกจักทุ่มแล้วโอ้ลืมโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งไว้อยู่หม้องเฮ็ดงานแหมมีโทรศัพท์เครื่องเดียว เรา2 อาทิตย์ ไม่เป็นไรค่ะ ตัวเอง2 อาทิตย์แล้วไม่ได้ลงคลิปแต่ตัวเองไลฟ์สดทุกวันไงตัวเองช่องอันนี้ช่องนี้มันของเรามันคนละช่องกับช่องร้องเพลงไงตัวเอง มันไม่มีคลิปลงเลย ยังมีอีกช่องหนึ่งอีก ช่องนั้นก็ยิ่งไม่ค่อยได้ลงใหญ่เลยช่องนั้นอ่ะ อีกช่องหนึ่งอ่ะจักว่าสิเฮ็ดไปอิหยังกระเดือกกระดอมันเฮ็ดแล้วเนาะมันได้ผ่านแล้ว นั่นน่ะ เข้าใจไปนั่นว่าซั่นว่า เข้าใจไปอะไรเอ่ย <laughs> เฮ็ดกับข้าวไปนำบ่ได้อ่านคอมเมนต์ต่อเนื่อง <laughs> โอ้คอมเมนต์มันคือหายแบบแวบโลดเดี๋ยวไปเอา iPad มาเบิ่งกันนะฉันบอกว่าฉันยังตื่นเวลาไทยเอาติ <laughs> เธออันตาบ่ได้อ่านคอมเมนต์อย่างเดียวเห็นไหมตาแกะกุ้งแนมไปเห็นอันใดก็โพโลอ่านโลด <laughs> นั่นๆเห็นบ่มันได้5 นาทีแล้วสิกดเอาคลิป